สวัสดีค่ะ วันนี้ครูดาว สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี จะมาให้ความรู้ เรื่องการรวมกลุ่มเพื่อต่อยอดองค์ความรู้ บุคคลและเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการจัดการความรู้ ในการจัดการความรู้ด้วยวิธีการรวมกลุ่ม ปฏิบัติการเพื่อต่อยอดความรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อดึงความรู้ที่ฝังลึกในตัวบุคคลออกมาแล้ว สกัดเป็นขุมความรู้ หรือองค์ความรู้เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานนั้น จะต้องมีบุคคลที่ส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในบรรยากาศของการมีใจในการแบ่งปันความรู้ รวมทั้งผู้ที่ทำหน้าที่กระตุ้นให้คนอยากที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน บุคคลที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับการจัดการความรู้ คุณเอื้อ ชื่อเต็มคือ คุณเอื้อระบบ เป็นผู้นำระดับสูงขององค์กรหน้าที่สำคัญคือทำให้การจัดการความรู้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติงานตามปกติขององค์กร เปิดโอกาสให้ทุกคนในองค์กรเป็นผู้นำในการพัฒนาวิธีการทำงานที่ตนรับผิดชอบ และนำประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงาน สร้างวัฒนธรรมการเอื้ออาทรและแบ่งปันความรู้ และหากุศโลบายทำให้ความสำเร็จของการใช้เครื่องมือการจัดการความรู้มีการนำไปใช้มากขึ้น คุณอำนวย หรือผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการความรู้ เป็นผู้กระตุ้นส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และอำนวยความสะดวกต่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำคนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การทำงานร่วมกัน ช่วยให้คนเหล่านั้นสื่อสารกันให้เกิดความเข้าใจ เห็นความสามารถของกันและกัน เป็นผู้เชื่อมโยงคนหรือหน่วยงานเข้ามาหากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื่อมระหว่างคนที่มีความรู้ หรือประสบการณ์กับผู้ต้องการเรียนรู้ และนำความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์ คุณอำนวย ต้องมีทักษะที่สำคัญ คือ ทักษะการสื่อสารกับคนที่แตกต่างหลากหลาย รวมทั้งต้องเห็นคุณค่าของความแตกต่างหลากหลาย และรู้จักประสานความแตกต่างเหล่านั้น ให้มีคุณค่าในทางปฏิบัติ ผลักดันให้เกิดการพัฒนางานและติดตามประเมินผล การดำเนินงานค้นหาความสำเร็จหรือการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการ คุณกิต คือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน คนทำงานที่รับผิดชอบตามหน้าที่ของตนในองค์กร ถือเป็นผู้จัดการความรู้ตัวจริง เพราะเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมการจัดการความรู้ มีประมาณ90%ของทั้งหมด เป็นผู้ร่วมกันกำหนดเป้าหมาย การใช้การจัดการความรู้ของกลุ่มตนเป็นผู้ค้นหาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ภายในกลุ่มและดำเนินการเสาะหาและดูดซับความรู้จากภายนอก เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ให้บรรลุเป้าหมายร่วมที่กำหนดไว้ เป็นผู้ดำเนินการจดบันทึกและจัดเก็บความรู้ให้หมุนเวียนต่อยอด ความรู้ไปไม่รู้จบ คุณลิขิต คือคนที่ทำหน้าที่จดบันทึกกิจกรรมจัดการความรู้ต่างๆ เพื่อจัดทำเป็นคลัง ความรู้ขององค์กร ในการจัดการความรู้ที่อยู่ในคน โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน จากการเล่าเรื่องสู่กันฟัง บุคคลที่ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการรวมตัวกัน เพื่อเล่าเรื่องคือผู้นำสูงสุดหรือที่เรียกว่า คุณเอื้อ เมื่อรวมตัวกันแล้วแต่ละคนได้เล่าเรื่องที่ประสบผลสำเร็จ จากการปฏิบัติของตนเองออกมาให้เพื่อนฟัง คนที่เล่าเรื่องแต่ละเรื่องนั้นเรียกว่า คุณกิต และในระหว่างที่เล่าจะมีการซักถามความรู้ เพื่อให้เห็นแนวทางของการปฏิบัติ เทคนิคเคล็ดลับในการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ ผู้ที่ทำหน้าที่นี้เรียกว่า คุณอานวย และในขณะที่เล่าเรื่องจะมีผู้คอยจดบันทึก โดยเฉพาะเคล็ดลับ วิธีการทำงานให้ประสบผลสำเร็จนั่นคือ คุณลิขิต ซึ่งก็หมายถึงคนที่คอยจดบันทึกนั่นเอง เมื่อทุกคนเล่าจบได้ฟังเรื่องราว วิธีการทำงานให้ประสบผลสำเร็จแล้ว ทุกคนช่วยกันสรุปความรู้ที่ได้จากการสรุปนี้เรียกว่า แก่นความรู้ และพบกันในบทเรียนหน้า ขอบคุณค่ะ